สวัสดีครับ part สอง <laughs> นี่หรอ
<laughs> โอเคครับ
มึงเปิด
อย่างเงี้ย
มึงเปิดโคตรเลียวเลย
เปิดง่ายปะเออสวัสดีครับก็อยู่ใน
สวัสดีครับ part สอง
UHC Thailand season season หก part สองครับผมสวัสดีครับเย่
ครับผม
เย่อยู่กับผมสี่คนเหมือนเดิม
อยู่ทีมเดิมแน่นอนเพิ่มเติมคืออะไรก็ไม่รู้
จาก part ที่
ไม่มี
เพิ่มเติม
แล้ว
ใครหายไปไม่มีใครหายไป
เพิ่มเพิ่มเติมคือพวกกูจะตายแล้วครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะ
เออใช่ ไป
อันนี้คือเราจะตายไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมเราตามไม่ได้ใช่ไหมเขาบอก
ใช่แล้ว
ลุงนี้น่าจะรีเลือดก่อนสักรอบหนึ่งแล้วก็นะ
อืมมันเป็นมันเป็นความคิดที่ดี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่ทำไม่ได้ทำไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
กำลังทำนี่ไงกลัวแบบ
โอ้
นะ ทำไม่ทันละ แต่พี่ทูตายแล้ว
โอเค
เกิดแล้วเขาจะตายจะตายรอบเลย
เออพี่ทูแก
จะตายอะ
เหล็ก โอเคผมขอเอาเหล็กฮะ
ไอ้ดีมไปแอปเปิลข้างบนอะมีมั้งไงน่ะเอาเอามาได้เลย
มี มีอยู่สองอันนะครับเอาไว้ในกล่องมีกล่องเหรอ
มีเอาอีกเอาอีกเอามากกว่าสองอันนี่
โอ้โหพี่
ชิบหายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมเออเดี๋ยวผมขึ้นไปดีกว่า
คือไปตัดเลยคือไปตัดเลยเดี๋ยวลงเลยแร่เดี๋ยวค่อยมาแบ่งไอ้ที
อ่าอ่า ได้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 
What the fuck
เอ้ยแต่จริงๆเขาฆ่ากันได้แล้วนี่หว่า
ใช่แล้วเราก็ต้องระวังกันเองใช่ไหม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อมีใครที่แบบว่ามาตุ๋ยเราอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ย
กลัวไปแล้วโดนฆ่าวะ
เอาจริงแล้วเราเราเจอแต่เหล็กเลยนะพูดตรงๆพูดจากใจเลยนะเราเราไม่เจออย่างอื่นเลยเนี่ย
โอ้ยเชี่ย
นี่เจอทองมาแค่หน่อยหนึ่งเอง
โอ้เจอวิชด้วยวิช วิชไม่ได้คิดมัดเลยอะตัวเนี้ย
อะไรพี่ไม้
มันมันมันตกลงมาอีกซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรดีอะ
จะดุ้งเลย เฮ้ย
เอ่
ลองกันตั้น
โอ้ยใจอะไรเนี่ย
อ
โอเค
อ๋อเขาเริ่มใส่ชุดเกราะแล้วโอ้ยชาร์จ
กูจะตายกูจะตายแล้วเหรอ
โอ้ยทำไมชาร์จเร็ว
จะตายอีกแล้วกูจะตายกูจะตายไปนึง
ทำไมอะพี่โดนอะไรอะ
เอออยู่สเกตันมันยิงมีนะบ้าดิม
โอ้ my god เจอรถรางว่ะทุกคน
พี่อยากได้แอปเปิล save ก่อนอะ
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไง เอาผมมีสองอันอยู่แต่ตอนเนี้ยเอาไหมอะเอาก่อนไหมอะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ขึ้นไปขออันนึงก่อนขอ save ก่อน
ได้ได้ได้เอ้ยแล้วไอ้ตรงนั้นมันอยู่ไหนแล้ววะ
save ตัวเองก่อน
โอ้ my god
ไอ้ตรงที่พี่ไว้ตัวคราฟอยู่ไหนวะ
ทำไม
ชิ
โอ้เจอรถรางสองคันเลยว่ะ จ้าบ ใครต้องการอาหารบอกได้นะเพราะตอนนี้เจอขนมปังอยู่ตั้งหกชิ้นเลย
อ่ามีแล้วพี่ ขาดอย่างเดียว ผมขาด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 ขอแอปเปิลสักอันหนึ่งก่อนกิน save ก่อนหรือว่ามันเขาจะรีเรื่อยไหมนะไม่รีใช่ไหม ถ้าไม่รีก็ขอ
ไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะดีแล้ว
save ขอ save ตัวเองก่อน
โอเค
มีคนเลยโอ้โหเจอ creeper
อืมนี่พยายามเดิน
ใจเย็นนะพี่น้อง
นี่พยายามเดินแบบสุ่มๆมากเลยนะไม่รู้มึงจะเจออะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวเผื่อเจออะไรเด็ดๆเอ้ยเอ้ยเจอใครวะน่ะใครวะน่ะ
อุ้ยตุ้มตุ้มตุ้ม
ใครวะน่ะ
ผมเดี๋ยวผมป่ะใช่ใช่ผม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 เองผมเอง
อ๋อเฮ้ยทำไมคนคนกับพี่อยู่คนละโซนวะ
ฮะ
ทำชุดไปก่อนก็ได้นะจริงๆอ่ะชุดอ่ะ
มันอยู่คนละที่กัน นี่กำลังทำอยู่
ขึ้นมาข้างบนนี่
กำลังไม่ใช่กำลังทำกำลังหาอยู่
ระแวงระแวงไงไม่รู้อะ
ดิมเอาแอปเปิลพี่หน่อยดิ
แต่ว่าถามว่าข้างบนมีคนไหมไม่มีนะเอาจริงมันลงมันลงเหมืองกันหมดแล้วจริงเวลาเนี้ย
โอเคโอเค
ตอนนี้ทุกคนวิ่งหนีกันหมดแล้วโอ้ข้างบนมีทองเจอแต่ทองว่ะไม่เจอทองก็เหล็ก
ดิมกู พี่ได้แอปเปิลพี่ได้แอปเปิลมาก
นี่ไงพี่มาหาผมดิผมอยู่ข้างบนอ่ะ
พี่อยู่ข้างล่างโอ้เองต้องลงมาเขาอยู่ข้างล่างหมดเลย
เอาแล้วพี่ให้ผมเอาแอปเปิลแล้ว
อ๋ออ๋อเออรอก็ได้รอก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องหายเยอะหายเยอะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่อยู่ข้างล่างอะ
โอเค
อืมซองก่อนขอซองก่อน
สบายแล้วทำงานสบายเสร็จแล้ว เมื่อกี้เหมือนเจอแอปเปิลแล้วมันก็ไม่มี
อ่า
เดี๋ยวเข้ามาด้วย
โอ้ยทอสสามสิบเจ็ดเลยว่ะโคตรจับ
ระแวงข้างหลังมากตอนเนี้ยแบบหันหันออกหันเข้าตลอดเลย
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะใต้เนี้ย
อยากได้อันนี้ก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
เดมอนอะ
ได้มอนอยากทำ enchant มากเลย
ฮะ เมื่อกี้มันเหมือนเห็นเหมือนดอบดาบไม้มามาไงวะงง
ชิบหาย
เฮ้ย
โอ้ my god
มีรอเปล่า เจออะไรพี่เดมอนหรือเปล่า
เจอแอปเปิลทอง
ฮะ
เจอได้ไงอ่ะ
เจอแอปเปิลทองก็รถรางไงนี่รถรางคันที่สามแล้วเนี่ย
เฮ้ย เท่
อ๋ออย่างนี้เราก็หาทางรถรางก็ได้ป่ะพี่ไม่ต้อง
พี่พี่ผมผม พี่ผมผมขออันนึงได้ป่ะพี่ผมผมจะตายแล้ว
ได้พี่มีแอปเปิลธรรมดาหนึ่งก้อนแล้วก็มีแอปเปิลทองหนึ่งก้อน
แอปเปิลธรรมดาแอปเปิลธรรมดาเฮ้ยมันก็มันก็มีค่าเท่ากันเนาะ
ไหนนะ ก็คือ เออนั่นสิ
เฮ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทองก่อนก็ได้พี่ผมมีทองทองผมรอรอเผาอยู่น่ะ
โอเคได้เลย
พี่วิกอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่อยู่ส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้ว่ะ
ผมอยู่ที่เดิมพี่ที่เราเจอกันแบบตะกี้เลยอยู่แค่เอื้อมแต่อยู่แสนไกล
นี่นี่นี่คนคนคนหันหลังหันหลังหันหลังเดินมา
เอ่อโอเคโอเคผมเจอละ
มา นี่ไงโอ้ยตรงนี้มี lapis ด้วยว่ะ lapis ทำอะไรได้บ้างวะ
lapis ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ enchant หรือเปล่านะใช่ปะ
อืม
นั่นดิ
โอ้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไว้ก่อน
โอ้ไอบักเก็ตชังเลน
แล้วก็มีเลส redstone อยู่ข้างล่างใช่ไหมโอ้ คนจะเอาอะไร
เว้ยหน่วงๆเอาแอปเปิลทองอันหนึ่งครับ
จะเอาแอปเปิล โอเคเพราะมันมีอันเดียวแหละ
เอ้ย งั้นงั้นผมลงกันนะ
โอ้ที่เดิมเลยนี่หว่า
มัน มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค เออ
มันหายากมากเลยอะแอปเปิลอ่ะ
โอเค โอ้รู้สึกปลอดภัยตัวเองก่อน
เอ้ยงั้นผมลงเลยนะ
save save
จะลงก่อนจะลงเหรอ
ลงเลยกันเออเหรอ
เธอพี่บอกเลยแอปเปิลทองมัน late game นะเกมหลังเกมเราต้องใช้เยอะแหละตอนเวลาบวกอะ นั่นแหละเลยอยากให้เองเก็บไว้ก่อนถ้าเจอก็เจอได้ถ้าไม่เจอก็อย่าลงเหมืองก็ลงได้เหมือนกัน
มันไม่เจอเลยเนี่ย <laughs> มันไม่เจอเลยเนี่ย กี่ต้นเลยไม่รู้เนี่ย
โอ้เจอแอปเปิลทองอีกแล้ว
โอ้โหเก็บไว้พี่เก็บไว้ก่อน
ไปไปหาพี่
โอ
นี่เลือดเลือดผม้ตอนนี้เลือดผมกำลังว้า
พี่พี่ออยเลยดีกว่า
โอ้ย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 เจอตัวเขียวว่าฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสะดุ้งไม่หนึ่ง
เลือดผมกลางกลาง
เอาไปทางไหนกันอ่ะ
ทีดิ
ตรงนั้นตรงนั้น
สะดุ้งไปสองทีดิสะดุ้งไปสองที
อยู่ในต้นไม้
สะดุ้งไปสามทีดิอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนี้ creeper ตีสามทีก็ไม่ตายแล้วเหรอเนี่ยอะไรมันจะ hardcore ขนาดนี้วะ
เฮ้ยผมเจอ name tag ด้วยเอาไปเปลี่ยนชื่อใครได้เล่นเล่นเล่นได้ไหมนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อะไรวะน่ะ
เออใช่ใช่เฮ้ย
อุ้ยเมื่อกี้แหละ
ทำอะไรไม่ได้
ทำแกะเนี่ยพี่แกะแกะเรื่องแกะแกะสีลุงไง
อ๋อคือคือมึงจะภูมิใจว่าแบบเวลามึง
เออทำแกะ
ทำแกะ
พี วี พีอยู่แล้ว
สีลุงได้เอ้ยภูมิใจตัวเองจริง
ตั้งตั้งไงไซโคนมาเยือน
เออใส่คนอะไรไปนะ
เฮ้ยหาชื่อพวกพี่ไม่เจอว่ะ
ทีมอะไรทีมเป็นครับมาเยือนดิ
โอเค
อืม
ไอ้ไอ้ทองนี่เราทำอะไรอื่นเพิ่มเติมได้ไหมหรือว่ามันไม่มีแล้ว
ทองแอปเปิลทองอย่างเดียวพี่ทำทองอย่างเดียวเลยแอปเปิลทองอย่างเดียว
โอ้โห
พี่ทำชุดทองมาได้
<laughs> ไม่เอา
โอ้ย
ไม่อะประเด็นประเด็นคือ
นะพี่ไม่คุ้มนะพี่
วิก
เราเจอเราเจอฮะฮะ
โอ้ไอ้สไปเดอร์แมนติดพิษอ่าเกือบเกือบโดนเกือบโดน
โอ้โห ชิต
อย่านะอย่าโดนนะโดนนี่คือแม่ง
ว่ามีร้องอ่ะยิงโดนทีอ่ะ
กูจะบอกว่า
โอ้ยชิคคิป้า โอ้ my god โอ้ my god นี่แน่นี่แน่เอาบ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 ่
ทางตันไปหาพวก
โอ้ยเกือบ
เจออะไรเจออะไรเจอ
พี่ไงวะ
เอาบ่
อะไรกันเนี่ย
เชี่ยเกือบตายนิดเดียว
เอาบ่ อ้าเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยแต่แต่มันเป็นสีสันของ
อ่ะ
เออธนูมัน
การลงลงเหมืองนะเว้ยเอาจริงๆอะถ้าเกิดเราเจอซอมบี้อะไรแบบเนี้ย
ใช่แล้วธนูมันครับไงว่าผมลืมละนี่นี่นี่แต่แล้วธนูโอ้โห
ไอ้ทุกคน เชี่ยเมื่อกี้เกือบตายแล้วเสี้ยววิ
เออ
สรุป
อ่ะเสี้ยววิคือตายเลยอะเมื่อกี้
ทำไมอ่ะโดนอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
creeper ไงแบบ
สรุป สรุปแล้วสรุปแล้วเหล็กนี่ยังยังยังจำเป็นอยู่ไหม
จำเป็นที่ตอนนี้จำเป็นอยู่ทำเอ็นวิว
โอเคถ้างั้นพี่จะได้เก็บเหล็กไปด้วยนะเพราะเหล็กมันเยอะมากเลยตรงนี้
ตีของตีของ ครับผม เอ่อไอไอดีตอนนี้พี่อยู่หน้าถ้ำถ้ำเนี่ยมาดิ
เอ่อ
อยู่ตรงไหนนะ
ดิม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 จำถ้ำพี่ได้ปะ
อ่าจำได้พี่
ที่เราเข้ามาครั้งแรกอะ
โอเคพี่อ่า
ตรงนั้นน่ะมันจะมีเตาเผาอยู่แล้วมันจะมีเหล็กอยู่ดิม
เก็บมาให้หมดเลยนะ
ไปเอามาด้วย ใช่เก็บมาให้หมดเลย
โอเค
เออ
ไหนพี่เซพี่ไซโคนไปตรงไหนนะ
เพราะว่าตรงนั้น
แป๊บนึงตอนนี้พี่อยู่หน้าหน้าเนี่ยดีมเห็นชื่อพี่ปะล่ะนะพี่อยู่ข้างล่าง
แป๊บแป๊บของผมเต็มวะ
เห็นชื่อเองอะ
โอเคครับ
แป๊บนึงพี่หาถ้ำอยู่นะ
อ้าวแหลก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 
ถ้ำพี่อยู่ไหนวะพี่ลงมาข้างบนลงข้างล่างไอ้ดีมพี่รีบพี่ไปก่อนแล้วกันซอมบี้เต็มเลยตรงนี้พี่ไม่อยากบวกอ่ะ
เนี่ยมือไม้สั่นไปหมดแล้ว
อ๋อแล้วให้ผมผ่านซอมบี้ไปเนี่ยนะ
ก็เดี๋ยวขึ้นไปหามือเนี่ย
ไม่เอา
แหลก
ก็
อ๋อ
จัดจัด
เอง
อ๋ออย่าลงไปอย่าลงไป
เนี่ยพี่อยู่ข้างล่างเองนะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหม
อ่าอ่าผมลงมาละ
โอเค
ทำไมมันทำไมยิ่งเล่นยิ่งแหลกวะ หรือกูคิดเองวะเนี่ย
ใช่พี่โค้ดหนึ่งเฮ้ยโหตกใจดีโผล่มามันแหลกอ่ะนิดนึง
พี่ทำโล่ให้ผมหน่อยดิ
ทำไมมันแบบยิ่งยิ่ง
เฮ้ย
ทำ
ขุดแล้วแม่งยิ่งไม่แตกวะ
ทำกล่องเลยไหมพี่แซม
กล่องอะไรอ่ะ
กล่องไว้เก็บของอ่ะ
เพื่อไม่ต้องไม่ต้องเก็บของ
ไม่ไม่ถึงว่าเอาของให้พี่ให้พี่ครับไง
โยนมาก็ได้ถ้าจะเอาอ่ะเอาแอปเปิลทองมาดิแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลไหนเดี๋ยว
อ๋อ
อ่าเอาแอปเปิลกับเหล็กไปเนี่ยอ่า
พี่ทำแอปเปิลทองให้ อ้าวเล็กเองก็ทำชุดเกราะไปดิ
โอเค
โอเคไม่
เองทำชุดเกราะไปเลย
ทอง
ทำโล่อะพี่ครับโล่ให้ผมเลยผมครับไม่เป็น
อ๋อโอเคได้ได้ได้
โอเค
เฮ้ย ครับผิด
ยัง
อ่าชีต bro
เกือบไปละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มันครับคืนน่ะ
แล้วคนขอพิกัดอ่ะส่งมาพิมพ์มาในเกมอ่ะ <laughs> อย่าพิมพ์มาใน
ที่เดิมเลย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 พันรอบมันอืม
ฮัลโหลสวัสดีครับมี
โล
อุ้ย
ใครอยู่ตรงนี้ไหมครับ ครับโอ้
แอปเปิลน่ะต้องหาเพิ่มอีกอ่ะเอ่อท
ว่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ำ
ฮัลโหลครับ
ได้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 
คืออันเนี้ยไม่ต้องหวังหวังชุดเพชรอะไรเลยนะเอา enchant ได้อะ
เออเอาต้นใช้ได้ก่อนตอนนี้ดีมพี่ฝากด้วยเดี๋ยวพี่มาพี่หาพี่ก่อน
เนี่ยเอาต้นชาร์จ
โต๊ะโต๊ะ enchant ต้องใช้อะไรบ้างมีต้อง
เอ้ยพี่ไซโคนมีแอปเปิลทองอีกปะมีเหลืออีกไหม
เอาเลยไป
diamond พี่ diamond ห้าอันอ่ะเอาแค่
เดี๋ยวไปทองอันหนึ่งอ่ะแบ่ง
โอเค
diamond diamond ห้าอัน
คนละอันกันอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะดิม
ได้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 
เอ่อ
เหล็กสักห้าพี่เอ้ยเลมอนห้า
ใย ใย ใยจำเป็นไหมใยใยใยมัน
ยายมุมผมก็ต้องจำเป็นนะพูดถึงตอนแรก ทำธนูก็ได้พี่ทำธนูก็ได้ถ้าถ้าพี่เล่นนะ
เออไม่เอาดีกว่าพี่ว่าพี่สาย
ขอตีก่อน
support ดีกว่า
ได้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 ไปขุดหาเพชรดีกว่า
ทำอะไรต่อดีเนี่ย ถ่านจำเป็นอยู่ไหมตอนนี้
เออ
ทำไมเขาเจอเพชรกันเยอะจังวะ
ทัน ใช่ไหมเราไม่เจอเพชรเลยดูดิเขาวิทย์เขาเขาแบบเขาเขาเอ้ยเขาให้เพชรกันเอ้าคุณจะได้ทองฮะ จะได้ทองเออ
ไอ้พวกนี้มันแฮกเปล่าวะ
นี่ขุดแถวเนี้ยอาจจะเจอเพชรก็ได้นะพี่
เฮ้ย
โอ้โหเป็นชาร์จอีกแล้วอะไรวะ
ซอมบี้แล้ว
โอ
นั่น
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย้เชี่ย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 ติดพิษติดพิษโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้
พี่วิกชิบหายแล้วพี่
my god โอ้ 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 my god โอ้
พี่มาทีนึงโอเค
my god
กี่วิอะ
ตีทีนึง
โอ้ my god โอ้
พี่กี่วิ
my god โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยอุ้ยเรื่อยเรื่อยเลยว่ะเรื่อย
ไหวไหมเนี่ยพี่
ตีดิ
โอ้โห
ซอมบี้
โอ้
โอเคไม่ต้องตีกูตีเองก็ได้
โอ้โอ้
แต่พอตองรู้สึกโอ้โหอยากไม่อยากกินเลยอ่ะแต่ก็ต้องกินแล้วสักแป๊บนึงอ่ะผมผมเนี่ยผมจะตายละ
โอ้
พี่วิกโอเคพี่ไม่ต้องกินก็ได้พี่รอรอแบบรอจะเป็นจริงก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอรอไอ้แล้วแล้วอย่างนี้คืออาหารเรากินไม่ได้แล้วใช่ไหม
อืม
กินกินไม่ได้ก็เครื่องกินนะกินเอาไว้แบบว่าค่อยกินแหละแบบ
อ๋อลืมไปว่า ultra hardcore คือถึง
คุณเอาตัวรอดอะได้
ultra hardcore ถึงอาหารจะครบยังไงแต่ว่าเลือดก็มี refill
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
นี่หว่าใช่ไหม
ใช่ละ
เฮ้ยพี่ขวัญเหลือสองโหสองหัวใจว่ะ
เราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่อยากให้มีใครตายเดี๋ยวเดี๋ยวเกมไม่สนุกเดี๋ยวคนน้อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอ๋อตกใจ
อ๋อ
โอ้ยเสียงอะไรวะเมื่อกี้
นึกว่าใครมา
เป็นไงบ้างดิม
ใจแป้วเลย
เรา เอ่อใส่ทองไปใส่เหล็กเข้าไปแล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปโอเค
ใช่ตรงนี้มีแต่เหล็กกับเหล็กเหล็กเหล็กกับเหล็ก
ไอ้เนี่ยที่เลือดน้อยๆนะไม่ใช่อะไรนะอยู่ๆซอมบี้มันโผล่มาแบบอยู่ๆมันจะโผล่ก็โผล่มาเลยงงมาก
ใช่ใช่ใช่เราเราเลือดเลือดตกเพราะไอ้พวกมันเตอร์นั่นแหละ
เลือดตกยางออกเลย
ทุกคน ทุกคนตายกันหมด
อืม part นี้น่าจะมี airdrop ใช่ไหมที่เขาบอกอ่ะ
ใช่เอ๊ะ
ใช่สี่สิบนาทีก็ part สองนี่หว่าใช่ไหม part นี้จบอะ
อ๋อหลังอย่างหลัง part นี้
part นี้จบ
ถ้าเราถ้าเราอยู่แถวเนี้ย ถ้าไม่ไม่ใช่ดิถ้า
เชื่อความหวัง
airdrop อยู่แถวนี้
ดีมากอะถ้าไอเราอยู่แต่นะ
อ่าฮะ
โหยหวังเลยอะแอปเปิลทองอะไรเงี้ย
แต่มันมันจะบอกพิกัดเหรอมันได้ศูนย์ศูนย์อยู่ศูนย์ศูนย์หรือเปล่า
ถ้างั้นเดี๋ยวกูค่อยไปเจอมึง part ต่อไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกูอยากรู้ว่าอยู่อาจจะอยู่แถวกูก็ได้
ได้ได้ได้แย่งก่อนก็ได้ ไอ้ดอกเผื่ออาจจะมีแอปเปิลทองเยอะๆก็ได้สักหนึ่งล้านลูก
ว้าว
หนึ่งล้านลูก
ตอนนี้ความหวังกูไม่ใช่เพชรแล้วครับ <laughs> หวังคือ airdrop
ตอนนี้หวังก็คืออยากได้เพชรเหมือนกันนะพูดถึงอะ
เพราะว่า airdrop อาจจะเจอเพชรก็ได้
อยากได้เหมือนกัน ใช่เขาอาจจะใส่เพชรมาให้เราใครจะไปรู้ล่ะ
ให้สักอันหนึ่ง
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเอ่อ
เออผมครับอะไรดีวะ
ดิมดิมมีอาหารไหม
ครับไอ้นี่
อ่ามีพี่พี่เอาเท่าไหร่เอาอันไหนอ่าผมให้
โอ้
เอ้ยลืมไปพี่มี
ไปครึ่ง
ยเพชรทูมาแล้วเพชรทู
ขนมปังนี่หว่า
come back มาแล้วเจอเพชรแล้ว
อ่าพี่เอาไปสองก็ได้
พี่ดูเลือดเต็มแล้วเหรอ
เออพี่
โอ้เจอเพชรนั่นอ่ะ
อ๋อเจอเพชร
โอเค ไหนดูซิว่าใครโลที่สุดตอนนี้เหมือนกับว่า
ชิ
พี่ขวัญ
โอ้ยกูแตก
พี่ขวัญน่าจะโล
เลือดเราก็เช่นกัน
ใช่ผม
เอ้ยแต่ว่าเรายังโยกเขาหน่อยก็ยังโอเคนะ
ก็ยังโอเคอยู่
ยังยังใช้ได้
อืม
เรายังโอเคอยู่โอเคโอเค
ยังใช้ได้ ยังยังพอใช้ได้เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยทำไมกูกินอาหารแล้วแม่งอาหารกูไม่ refill วะ
ไม่เจอเพชรเลยอ่ะครับ
หวัง หวังเพชรเนี่ยตอนเนี้ย
เจอแต่ซอมบี้อ่ะที่เจอแต่ซอมบี้อ่ะครับทุกคน
เฮ้ยถ้า เจอเพชรก้อนเดียว
Not today
ดูวายสิบเอ็ดแล้วนะ
ก็เท่านั้นบอกอะพี่
today thank you คืออะไรวะตอน
ฮะ
<laughs> คืออะไรวะนั่นอ่ะ not today thank you
ไม่เป็นไรขอบคุณ อารมณ์เหมือนได้ของมาแล้วก็เอาคืนของมาใช่ปะ
อะไรมันมีมีอาชีพเป็นอย่างนี้ด้วยวะ
มีด้วยเหรอ achievement นะเวอร์ชันใหม่ปะเนี่ย
ของเต็มเลยวะ
ก็ไม่แน่นะ เพราะตอนนี้มันเป็น achievement โอ้โห แล้วเกิดเป็นเวอร์ชัน
เฮ้ย
หนึ่งจุดสิบหก มันจะขนาดไหนวะเนี่ย
ขอถ้ำขอเจอถ้ำใหม่ได้ปะล่ะโผล่ไปกันนะขอเจอถ้ำใหม่ได้ปะ เฮ้ยทำไมผมตีซอมบี้ไม่ได้เฮ้ยค้างค้าง
เอออ๋อแหลกอ่ะ
เอ้าเข้าไปนรกแล้วนี่ ใช่ปะวีนิดโกน่ะ
creeper ใช่เหรอโลกเหรอ
โอ้ว้าว
ใช่อ่านรกละอย่างเงี้ย
ไปนรกกันทำไมนี่
เดี๋ยวนะอันนั้นอ๋ออันนั้น game mode สาม
เอาไปเอาเลเวล ไปเอาเลเวลเลยอย่างแรก
อ๋อที่จะ enchant ได้นี่หว่าลืม
อ๋อเดี๋ยวคนหนึ่งใบนั่นคือ game mode สาม
อืม
ใช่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 
อ๋อถ้างั้นเรารีบขุดเลย
หา diamond นะพี่ไม่ใช่แล้วนะ diamond เนี่ยแค่ diamond น่ะ diamond คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดขอห้าเม็ดแค่นั้นแบบคือทุก
พี่ทับ game mode หนึ่งก็ได้แล้วทุกอย่าง
อย่าง จบแล้วจบแล้ว
นั่นสิ
<laughs>
ครับดราม่า
ดีดนิ้ว
ได้
มันทำไม่ได้อยู่แล้วไง
แค่นี้ดีดนิ้วก็ simple
ใช่
พูดเล่นนะครับทุกคน
diamond อยู่ไหนอ่ะเขาไปไปหมดแล้วอ่ะดูดิเขาไปเที่ยวหมดแล้วไม่ได้นั่น game mode สามอันนี้กรรมการ
เอ้า กูเดินวนกลับมาที่เดิมว่ะ ตอนนี้กูหลงแล้วว่ะ
น่าจะเยอะอยู่แหละได้เบิ้ลทั้งสองอีกสองลูกอ่ะ
แต่ตอนนี้พี่ว่าไม้เยอะที่สุดว่ะ
หินด้วยดิพี่หินเนี่ย
โอ้โอ้
อืมเยอะมาก
shit skeleton ทำไมรู้สึกเหมือน monster มันยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นวะ
อะไรวะนั่นกลุ่มนั่นเออกลุ่มนั้นไปไหนอีกแล้ววะหรือว่ากลับมาโลกอ่ะหรือว่าแปลว่าอะไรอ่ะอ๋อ
ให้เขาไปไหนกันอ่ะ forest เหรอ ไม่รู้ว่า forest
อะไรวะ
ไป The End บ้างสงสัยน่าจะล่า
Terrible Forest
monster เอ้ยล่ามังกรเอ้ยเออล่าล่าดัก
ไม่ตีมังกรแล้วจบเกมไหมน่ะ
เออจบเกมแล้ว <laughs> ชนะแล้ว The End ไป
ชนะเลยไม่ต้องเล่นแล้ว
ถ้ามีใครสักคนตายตอนนี้ก็คือตายเลยใช่ไหม
เนี่ยคือเราต้อง เราต้องการ enchant อย่างเดียวอ่ะในไม่ไม่ต้องการอะไรแล้วครับตอนนี้ แค่เพชร
Yeah
ขอมีทีมอื่นที่ไม่ได้เพชรอีกไหมน่ะมีไหมน่ะ
ผมว่าทีมพี่โอเคได้แล้ว
ทีมเราเนี่ยแหละ
ใช่
พี่ฟุก
ไม่ต้อง
ทีมเรา
ก็ได้แล้ว
ทีมเรา
อ้าวพี่ทูทีมพี่ทูได้แล้วเหรอ
แค่ทีมเรา ได้นาน
ได้แล้ว
อ๋อพี่สตีฟ
แล้ว
พี่ทูได้
พงษ์ใช่ไหม
ใช่พี่ทูก็ได้
พี่ถูก็ได้
อ๋อเออจำได้แล้ว
อื
อ้าวแล้วพี่บีพี่ไว้อ่ะ
เราไม่มีเหรอวะเราไม่มีวะเพชรน่ะมีแต่ของลาพิษอะ
ม ฮัลโหล help me please มีใครเห็นฉันไหม
เฮลมีเพชร
ฉันอยู่ข้างนอกแล้ว
ไม่
เฮลมีเพชรมีใครเห็นเพชรไหม
No
โนเลยแช่เห็นแต่พื้นดินเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยเกือบตายเพราะไอ้กวดกาเวลเนี่ยแหละ
เกือบตายเพราะ creeper แล้วนะตอนเนี้ย
ลองสุ่มก่อนถ้าสุ่มไม่เจอเดี๋ยวกลับไปที่เดิมเดี๋ยว
โอ้ยอะไร
เดี๋ยวนี้ monster มันก็แข็งแกร่ง
เฮ้ยทำไมตรงนี้มีดินเอ้า
เอ้าไอ้เหี้ย
อ้าวพี่วิก
เอ้าพี่อ้อยเอ้ย
พี่วิก
ลองสุ่มก่อนถ้าสุ่มไม่เจอเดี๋ยวกลับไปที่เดิมเดี๋ยว
โอ้ยอะไร
เดี๋ยวนี้ monster มันก็แข็งแกร่ง
เฮ้ยทำไมตรงนี้มีดินเอ้า
เอ้าไอ้เหี้ย
อ้าวพี่วิก
เอ้าพี่อ้อยเอ้ย
พี่วิก
What the fuck
จี จี พี่วิกอยู่ไหนพี่ผมกำลั่งไปเอา
ไม
แอปเปิลพี่
Oh my god
วิกอยู่ไหนพี่วิก
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจ
ระเบิดเวลา
พี่วิกอยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมเอาแอปเปิล